กลับมาแล้ว มาแล้วมาแล้วไปไหนมาไปไหนกันมา ฮะ ไปไหนกันมา ไหนดูสิ กลับมาแล้ว โอ้โห ตระกูลมอม้า มาม่า มูมูมีมี่ ไปไหนมาลูกไปไหนมาฮะ ไปไหนมา ไหน โตไวมากเลยมามูมูกับมีมี่โตไวมากเลยอ่ะมาม่าออกมา มาม่าออกมาอึ๊บ มูมูมีมี่ มูมูมีมี่โตไวมากเลยนะคะ2 เดือนเขาเกิดวันที่4ก็2 เดือนนิดๆแหละนะคะ โอ้ยไปทำวัคซีนมา ทำวัคซีนมาแล้วนะคะ จ้าเอ๋เป็นไงลูกเป็นไง ไงโอ้โห ดูฝั่งโน้นมองฝั่งโน้นตอนเย็นไปนะลูกฝั่งโน้นตอนเย็นไปเข็ม3นะลูกนะตอนเย็นเดี๋ยวไปรับแมวทำหมันนะคะแมวจร ก็ไม่เชิงจรหรอกก็คือมีคนเลี้ยงแหละแต่ว่าเขาก็เลี้ยงตามมีตามเกิดนะคะก็เลย แม่เกียรก็เลยช่วยเขาไปทำหมันนะคะ ไหนไหนไหนดูซิดูซิดูซิมาหันมาหันมาหันมา หันมาอ้าวโห มีมี่ ไหนดูซิลูก มีมี่ ตัวใหญ่มากเลยลูก เผลอแป๊บเดียวตัวเบ้อเร่อเลยนะคะมีมี่ ดู ตัวใหญ่มากเลยมีมี่มูมูมาม่านะคะไปทำวัคซีนมาทำวัคซีนมานะคะ ทำวัคซีนเข็มแรกแล้วลูกจะได้ปลอด ไข้หัดเนาะลูกเนาะจะได้ไม่มีนะลูกนะ แล้วก็กลุ่มโรตีก็จะเป็นเข็ม3นะคะตอนเย็นเดี๋ยวไปรับแมวทำหมันแล้วก็จะเอาไปทำด้วยนะคะแล้วก็มีโมโม่แล้วก็เมเม่นะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึ่งนะคะท่านให้ความเมตตามากๆเลยท่านได้ ช่วยค่าใช้จ่ายในการทำวัคซีนของเด็กๆกลุ่มนี้วันนี้นะคะแม่เกียงต้องกราบขอบคุณท่านมากๆเลยแล้วก็เด็กๆทำหมันอีก2ตัวด้วยนะคะ กราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะท่านนี้ท่านใจบุญมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะร่ำรวยร่ำรวย ใช่ไหมลูกใช่ไหมโอ้ยกลัวไหมลูกกลัวไหมไหนสิไหนสิโมโม่มานี่มา โมโม่โมโม่กลัวไหมคะ ตัวใหญ่มากเลยโมโม่อะลูก โอ้ยจมูกดำปีเลยไม่ได้เช็ดให้ เดี๋ยวเช็ดให้นะลูกเดี๋ยวเช็ดให้นะคะ เสียงใครทะเลาะกันอีก ขยันทะเลาะกันจังเลย เนี่ยพวกหนูทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดี ทุกๆท่านเนี่ยช่วยเหลือเนี่ยพวกหนูก็คงจะไม่ได้อยู่กันสุขสบายอย่างนี้นะลูกนะ ต้องได้ทำวัคซีนถ้าอยู่ที่เดิมคงไม่ได้ทำวัคซีนแบบนี้รู้ไหมคะ รู้ไหมคะโมโม่ หนูต้องให้ผู้ใหญ่ท่าน ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ รู้ไหมคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ จับลูกจับลูกตอนเย็นเดี๋ยวไปทำวัคซีนเข็ม3นะลูกนะเข็ม3แล้วก็จะได้ปล่อยแล้วล่ะ จะได้ปล่อยวิ่งเล่นกันสนุกสนานเลยนะ แต่ต้องขังไว้สักอาทิตย์หนึ่งก่อนแล้วค่อยปล่อยนะคะ ใครอีกเนาะใครอีกเนาะ ไปเข้าห้องน้ำเหรอลูก ดูเนี่ยมิมี่มิมี่ตัวใหญ่มากมิมี่น่ารักมากเลย มิมี่ ตัวใหญ่มากเลยลูก หนูต้องรับวัคซีน3เข็มก่อนถึงจะปล่อยออกนะลูกนะ รู้ไหมคะ มิมี่น้อย แม่มาม่าเดี๋ยวประมาณสักกลางเดือนเอาไปทำหมันนะคะ ทำไม ฮะกล้วยไข่ ไม่เกเรเกเรโชกุนทำไมโชกุนเข้าห้องลูกไปเข้าห้องนะลูกไปเร็วไปเข้าห้องนะไป เข้าห้องนะลูก เข้าห้องนะลูกนะโอ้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 ไม่เข้าไม่เข้าโอ้อยากเดินเล่นข้างนอกโอ้ไม่อยากเข้าไม่อยากเข้าอยากเดินเล่น เดี๋ยวกล้วยไข่อ่ะกล้วยไข่อ่ะ จะถูกเอาไปทิ้งวัดแล้วเนี่ยกล้วยไข่เนี่ยเกเรอ่ะใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวถูกทิ้งวัดนะลูก ไม่ได้นะห้ามเกเรโชกุนนะรู้ไหมถ้าโชกุนเอาคืนนี่กล้วยไข่อยู่ไม่ได้นะลูก โชกุนเคยเอาคืน เดี๋ยวกล้วยไข่เจอดีใช่ไหมลูกฮะถ้าโชกุนเอานี่ก็กล้วยไข่เจอดีเลยแน่ๆเลยใช่ไหม ใช่ไหมโชกุน ใครกัดกล่องกระดาษนี่ลูกเละเทะหมดเลยดูสิเนี่ย โอ้ยเอามาให้นอนก็มากัดกันเละเทะหมดเลย ไฟดับอีกแล้วบ้านเรา พอไฟดับก็จะมี ไฟฉุกเฉินขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดีมากๆเลยคุณตาคุณยายหมอท่านซื้อไว้ให้กลางคืนก็จะเป็นแสงสว่างเมื่อคืนนี้ฝนตกไฟก็ดับ เวลาฝนตกเล็กๆน้อยๆก็ไฟดับไม่รู้เป็นอะไรต่างจังหวัดอะดับดีจัง มาเจอรุ่นใหญ่ลุงปุ้นลุงปุ้นมานี่ลุงปุ้นไปไหนลุงปุ้นเดินไปนู่นแล้ว รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ ใช่ไหม ข้าวสุกตัวเบ้อเร่อเลยกินแต่อาหารเปียกข้าวสุกอ่ะ เขาเจ็บปากก็ให้กินแต่อาหารเปียกเช้าเย็นเช้าเย็นแต่อาหารเม็ดเขาก็กินนะคะแต่ว่าเวลาผสมอาหารเม็ดอ่ะ ให้อาหารเม็ดอ่ะเหมือนกับว่านิ่มๆก่อนข้าวสุกก็กินเก่งมากกินเยอะด้วย เขากินได้เยอะแต่เขาเจ็บปาก เจ็บปากเพราะว่าปากเขาเนี่ยไม่หายสักทีนะคะ แต่เขาก็กินข้าวได้ดูเขาอ้วนสิ อ้วนพอกับสมชายแล้วข้าวสุกอ่ะ นี่ขนาดเจ็บปากนะยังอ้วนขนาดนี้เลย ใช่ไหมข้าวสุกใช่ไหม เดี๋ยวแม่จะเอาตะกร้าไปเก็บลูกตะกร้าเอาน้องไปหาหมอมา เดี๋ยวจะเอาตะกร้าไปเก็บ กว่าจะเสร็จงานแต่ละวัน ใช้เวลาครึ่งค่อนวัน <laughs> วันนี้ได้ปล่อยคลิปช้านะคะเพราะว่างานค่อนข้างจะยุ่งมากๆเลยวันนี้ก็เลยได้ปล่อยคลิปช้า พ่อแม่ก็คอยคลิปกันอยู่นะว่าเมื่อไหร่คลิปจะมาเนาะ ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้กับน้องๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากคลิปลุงปุ้นด้วยนะครับ ลุงปุ้นมาแล้วครับ ฝากคลิปลุงปุ้นด้วยครับ ขอบคุณครับใช่ไหมลูกใช่ไหมลุงปุ้นเอาไปแล้วลุงปุ้นไปแล้ว ข้าวตัง สมศรี ใบตองคนสวย ใบตอง สวยมากเลยเราอะฮะ ผิวพรรณนี่สะอาดสะอ้านเลยขี้หูขี้ตาแทบจะไม่มีนะคะใบตองใบตาลนี่แม่เก่งแทบจะไม่ได้แกะขี้หูขี้ตาแคะให้เขาเลยนะคะเพราะเขาไม่มีเขาเป็นแมวที่สะอาดมากยิ่งใบตาลนี่ไม่เคยแคะให้เขาเลย แต่ใบตองก็ยังพอมีบ้างเพราะเขาเป็นแมวสีขาว มีขาวผสมนะคะแต่ก็มีบ้างได้เช็ดบ้างแต่ว่าใบตาลนี่ไม่มีเลยแห้ง หน้าตาเขาสะอาดสะอ้านมาก หนูๆคุณหนูทั้งหลาย ไปเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อน ทำงานก่อนนะงานอื่นอีกเยอะเลยฝากพ่อพ่อแม่ทุกท่านไปกดตะกร้านะคะตะกร้าที่แม่เคียงปักไว้ที่แอป TikTok นะคะช่องปังปอนลูกแม่เกียงและช่องแม่เกียงและแม่จอนนะคะไปดูไปกดตะกร้า สนับสนุนการเป็นนายหน้าขายของให้กับพวกเราด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะถ้าไหนที่เล่น TikTok นะคะไปกดตะกร้าที่ TikTok นะปังปอนลูกแม่เกียงแล้วก็แม่เกียงและแม่จอนนะคะ ส่วนมากจะปักตะกร้าที่ปังปอนลูกแม่เกียงจะเยอะมากกว่านะคะจะปักที่นั่นฝากด้วยนะคะไปกดตะกร้าสนับสนุน การทำงานของพวกเราด้วยนะคะ จะได้มีรายได้เลี้ยงดูลูกๆต่อไปนะคะ เพราะว่าลูกๆเนี่ย แม่เกียงต้องซื้ออาหารเม็ด ซื้อทรายแมว ซื้ออาหาร โอ้สารพัดที่จะซื้อนะคะ ซื้อให้กับลูกๆนะคะ เพราะว่าใช้เปลืองมากๆเลย อาหารเม็ดก็เปลืองนะคะ แมวเป็นร้อยตัวเนาะไม่ใช่น้อยๆนะคะ อาหารเม็ดเปลืองมากเลย สนับสนุนได้นะคะ สนับสนุนพวกเราได้ทรายแมวก็เปลืองนะคะ สนับสนุนได้นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนการทำงานของพวกเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาแล้วลุงปุ้นมาแล้วลุงปุ้นมาแล้ว โอ้โหลุงปุ้นอย่างหล่อเลย อย่างหล่อเลยครับลุงปุ้นครับลูก อยู่ห้องนี้แล้วห้องนี้ได้กินข้าวเดี๋ยวนี้เขามาอยู่ห้องนี้เพราะว่าห้องนี้ได้กินข้าวเยอะ ทำข้าวแล้วเขาได้กินก่อนไงเขามายืนรอเลยนะยืนรอชามข้าวเขาเลยนะลุงปุ้นน่ะ ตอนนี้เขาอ้วนมากเลยนะคะลุงปุ้นน่ะ ลุงปุ้นน่ารักมาก ฝากส่งความรักให้กับน้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ